สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีทุกท่าน <laughs> เอา คนดู 1,500 กดไลค์ 1,100 นะ กดไลค์ด้วยนะ การที่อะไรรับเอกสารเขาก็รับอยู่แล้วครับพี่น้อง เขารับไว้อยู่แล้วครับ เรื่องเอกสงเอกสารมันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง FC นะ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ทางศาลปู่ตานะครับ ในนิทานเรื่องนี้ก็รับเอกสารผมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วครับนะ วันนี้นะครับ นะครับ ผู้ที่อะไรครับ ผู้ที่เสียเส้นเสียเอ็นวันนี้นะครับนะ มาร้องขอความเป็นธรรมนะครับนะ เพราะอะไร เขานอนไม่ได้กินไม่หลับเลยล่ะ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ <laughs> เขากินไม่ได้ นะ ผู้เสียเส้นเสียเอ็น โอ้ ก็ โอ้ย หน้าดำคร่ำเครียดมากเลย ตอนนี้นอนไม่หลับครับท่านครับ เห็นไหมครับ หนังหน้าเขานะครับ รอยตีนกาขึ้น ตีนกาทำให้น่าสงสัย รู้ยังไงไม่รู้ว่าโกรธหรือยิ้ม บัดนี้ครับ จักยิ้มจักหัวครับ บัดนี้ตีนกาทำให้น่าสงสัยที่นี่ เขากินบ่ได้นอนไม่หลับเลยครับ นะครับนะ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับเลย โอ้ย นะครับ เขาร้อนรุ่มมากเลย ยิ่งวันศีลวันพระยิ่งขึ้นหนักเลยทีนี้ <laughs> โอ้ย เขาเว้าส่ำนี้ซื่อๆ นะครับ สิตายเข้าบัดนี้ อีห่านี่ก็พากันไปแล้วครับ บัดนี้พากันลงขันลงโอ่งแล้วครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> มันเป็นตาซังเด้อครับ พี่น้อง FC นะ คิดว่าอันศาลปู่ตานี่ อันสิไปสนใจกับเสียงนกเสียงกา เสียงไม่เป็นตาสิแตกแบบนี้หรือ นะ ถ้ามึงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนี่ มึงจะไปโวยวายทำไม มึงจะไปโวยวายทำไม ถ้ามึงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะ มึงจะไปสนใจทำไมกับคำพูดแบบนั้น เอาจะตายครับพี่น้อง ก็เพราะมึงแค้นไง มึงแค้นที่อะไร ไอ้สามชั้นเนี่ยไปร้องเรียนมึง ก็เลยจัดการมันใช่ไหมล่ะ นะ แล้วก็จัดการบักไหลด้วยทีนี้ เห็นไหมล่ะพี่น้อง FC มันแค้น นะครับพี่น้อง FC แล้วพวกมึงยังมาเป็นคอนเทนต์อีกทีนี้ มาเป็นคอนเทนต์เรื่องอะไร อ้าว ไม่ว่าจะเป็นอะไร สามชั้นกับพ่อพระเอก เขาก็ไม่ได้ยุ่งกันแล้ว เขาตัดขาดกันแล้ว ฟางเส้นสุดท้ายแล้ว อ้าว พวกมึงก็ยังมาพูดอยู่ บักทนวยควยเสียก็ยังมาพูด บักปลาเข็งคางดำหรือหัวปอดมึงก็มาเล่นอีกอยู่ เห็นไหมล่ะ แล้วมึงจะไปเชื่อมโยงกับเขาทำไมทีนี้ เขาก็อยู่เมาะๆแม่ๆของเขา คนใกล้ชิดยังไงนู่น คนใกล้ชิดเขาอยู่ทุ่งนานู่น กูก็ไม่ได้คนใกล้ชิดใคร ก็กูพูดตามเรื่องตามราวมัน กูพูดกูรับผิดชอบตัวของกูเอง กูไม่ได้เอาใครมาเชื่อมโยงเลยนะ ใช่ไหมล่ะ ถ้ากูหมิ่นประมาทใครกูก็รับเอง อ่ะ กูเว้าเนาะ แม่นบ่ล่ะ แต่มึงจะไปเชื่อมโยงทำไม อ่ะ ถ้ามึงอะไร ถ้าเขาหมิ่นประมาทมึง มึงก็แจ้งความเลยติ เอาไปแจ้งความทำไม ฮะ นะครับพี่น้อง FC <coughs> ผ่านแล้วครับพี่น้อง FC ทีนี้ เห็นไหมล่ะ คอยเบิ่ง เบิ่งเลย ตอนนี้ดูกันยาวๆ ครับพี่น้อง FC ว่าสติสตังค์บ่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ยิ่งอะไรครับ ยิ่งเอาไว้ ยิ่งท่านอธิบดีหัวหน้าศาลออกมาอะไรเห็นแย้งทีนี้ โบ้ยครับพี่น้อง แต่ฝืนใจพูดไง เอา ทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ถึงเห็นแย้งล่ะ เอา กูถามมึงก่อนสิ นะ นะ ทำไมไม่ยกประโยชน์ให้จำเลย ถ้าหลักฐานมันไม่เพียงพอ มันไม่ชัดเจน ก็ยกประโยชน์ให้จำเลย อ้าว มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแย้งทีนี้ มันจะไม่ให้ใจแป้วได้ยังไง นะ พี่โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุยเรื่องอะไร เอา มันสิแจ้งจับพ่อแม่มันเนาะ มันให้อะไร ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายไปแจ้งจับพ่อแม่มัน แล้วมันก็ออกมาพูด
นี่นะ เมื่อมึงไม่มีหลักทรัพย์มาเอาของพี่ นะ ราคาดุจยามิตร คิดราคาดุจศัตรู มาเอากับกูเลย
โอ้ย มีเขาก็บ่เอาดอก อยู่ศาลถมถืดหยัง มีเงินเช่าเขาติ โอ้ย ตายแล้ว
ของกูนี่นะ เดือนหน้าวันที่ 2 ก็สืบพยานนะ แล้วก็เดือนน่าจะไม่เกิน 30 วัน น่าจะเป็นเดือนตุลาค่ะ นะ น่าจะเป็นตุลาก็จะตัดสินค่ะ พี่ทนายของกูบอกเผลอๆ ไม่ได้เสียสักบาทเลยนะ แล้วกูก็จะได้โฉนดออกมา เดี๋ยวพี่จะมาให้เช่านะ นะ พี่ราคาคิดกันเองค่าเช่าน่ะ ถึงของพี่พื้นที่จะเล็กๆ นะ แต่ของพี่มีโฉนด แต่แถวนี้ไม่มีโฉนดนะ มาเช่าของพี่ได้เลย
เพิ่นว่าครับพี่น้องเอ้ย
มึงคิดดูสิ ที่พญานาคสองงานนั่นน่ะ ค่าปรับกูคิดน่าจะ 80,000 หรือเปล่านะ กูก็จำไม่ผิดนะ แต่จำเลยรับสารภาพ ได้ยินว่าเสีย 40,000 ค่าปรับศาล 20,000 เป็น 80,000 หรือเปล่านะ กูก็จำไม่ได้
เพิ่นว่า พี่น้อง FC โอ้ย
ของพี่นะคือการสวมสิทธิ์นะ ไม่ได้บุกรุกนะ
นะ โอ๊ยตายแล้วพี่โหของมันบอกว่ามันไม่ได้บุกรุกนะ
ของมึงป่า 100% เลยของมึงนั่นน่ะ ของมึงป่า 100% เลย เออนะ อันที่สร้างพญานาคนั่นน่ะ ก็นั่นก็ป่า 100% อันนั้นมันบุกรุก นะ ของกูนั่นสวมสิทธิ์ พี่ทนวยของกูบอกนะ มึงไม่รอดแน่มึงตายแน่มาเช่าโฉนดของพี่เลยนะถึงที่กูจะเล็กๆแต่กูก็มีโฉนดแถวนี้มันไม่มีหรอกโฉนดมาเช่าของพี่เลย
เพิ่นว่า โดยครับเพิ่นว่าเพิ่นสวมสิทธิ์เพิ่นว่าโอ้ยตายแล้วนะกะย่าดอกมึงไปสาบานอยู่ศาลน่ะนะมึงตัวก็ตัวโลดนะสบายปากมึงนั่นน่ะนะก็ซื้อกัน 400,000 หมดแล้วครับพี่น้อง FC ก็รู้จักกันหมดบาง นะ เขารู้จักหมดว่าซื้อขายกันนะครับพี่น้อง FC มันจะเป็นมันลงทุนอะไรครับพืชระยะยาวนู่นปลูกทุเรียนนู่นปลูกวงปลูกหวายปลูกกล้วยนู่น ไปเช่ากันมันจะลงทุนขุดสระไหมครับมันบ่มีดอกนะ มันกี่หมื่นแล้วขุดสระก็ 50,000 แล้วทีนี้ใช่ไหมล่ะไปปรับที่ปรับทางอีก เขาก็พูดกันแซดอยู่ว่ามึงไปซื้อ ก็จ่ายให้อีเวนนั่นอีกทีนี้ 200,000 200,000มันก็ไปซื้อรถยนต์มาขี่ไงในคลิปก็มีชัดเจน จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ โกหกจนเป็นสันดานไงโกหกจนเป็นนิสัยครับพี่น้อง นะครับนะ ตอนนี้หนังหน้ามึงมีความสุขแล้ว นะ อะไรคำว่ายกเบาๆก็เจ็บ โอ้ยจะเจ็บบ่เจ็บแหละครับจนได้วิ่งแจ้นไปพูดแล้วครับ
นี่นะคะใครจะออกมารับผิดชอบค่ะกับคำพูดนี้ค่ะนะหนูไม่พอใจค่ะนะ หนูไม่พอใจค่ะนะ ใครจะมารับผิดชอบกับคำพูดนี้คะ ถ้ามีการยกขึ้นมาค่ะ
นะอะไรนี่พี่โอมันว่าลุงหม้อ ทนไม่ไหวคนในหมู่บ้านที่ด่า คือใครอะไรนี่ อะไรนะ